ตอนไวรัสปากกว้าง
โอ้ย
อ๋อ นี่คุณครูสอนภาษาอังกฤษตั้งแต่เดินเข้ามาเลยนะครับ
ครูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะจ๊ะปังปอน
ก็หัวโนไงครับ
เวลาเรียนนะไม่เห็นไวอย่างนี้เลยนะ
แฮะ ครูกิ๊กทำอะไรน่ะ
อ๋อครูกิ๊กหาวอ้าปากกว้างเลย
หาวเหรอ คืออะไรอ่ะ
อ้าวก็เวลาง่วงนอนเราก็จะหาวไง
ครูกิ๊กง่วงนอนเหรอ
คือไม่ใช่นะจ๊ะ
ทำไมถึงอ้าปากหาวล่ะครับ
ก็เพราะ
เมื่อคืนครูกิ๊กดูละครเหมือนแม่กุ้งใช่ไหมครับ
ซะที่ไหนล่ะเอาจริงๆน่ะที่คนเราหาวก็เพราะว่าร่างกายน่ะต้องปรับตัวให้เกิดความสมดุลเวลาสมองขาดออกซิเจนนะจ๊ะ
หาวเพราะต้องการออกซิเจน
ใช่จ้าแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์บางท่านบอกอีกนะจ๊ะว่ายิ่งเราหาว
ทำใจดีๆเอาไว้นะครับครูกิ๊กถึงมือหมอแล้วนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะคะดิฉันจะดูแลให้ค่ะ
นี่ใกล้เวลาสอนแล้วนี่ครับ
วุฒจริงด้วยครูต้องรีบไปสอนแล้วล่ะ
ไม่ต้องห่วงครับครูอาโนะปอนกับคิดเด้จะอยู่เป็นเพื่อนครูกิ๊กเอง
เอางั้นเหรอขอบใจมากนะปังปอนคิดเด้งั้นครูไปก่อนละ
bye bye ครับครูอาโนะ
คุณครูอดทนหน่อยนะคะหมอกำลังรีบมาค่ะ
เอาเครื่องให้ออกซิเจนมาคนไข้สมองขาดออกซิเจนแล้ว
เอ คนนี้ขาดออกซิเจนเหมือนครูกิ๊กหาวเพราะขาดออกซิเจนเลยนี่ เข้าใจแล้วที่จริงการหาวอาจเป็นโรคขาดออกซิเจนแบบร้ายแรงที่จะเป็นอันตรายต่อพวกเราหรือเปล่าขนาดครูกิ๊กยังอ้าปากไม่หุบจนต้องมาโรงพยาบาล รีบรายงานหัวหน้าดีกว่าคิดเด้
เอ้ยไม่รู้ป่านนี้คิดเด้จะเป็นยังไงบ้างนะแม่คิดถึงและเป็นห่วง
แต่คิดเด้ทรยศพวกเราไปอยู่กับมนุษย์นะครับ
มันก็ใช่ แต่ฉันน่าจะถามความจริงจากคิดเด้ก่อนไม่น่าจะรีบวู่วามเลยอ่ะ
คิดเด้
เฮ้ยเจ้าคิดเด้ เจ้าคนทรยศเฮ้ยเดี๋ยวจะกล้าติดต่อกลับมาอีกเหรอ เดี๋ยวพวกเราจะส่งยานอวกาศไปยึดครองโลกและลงโทษเจ้าไปพร้อมกันเลย
เรื่องลงโทษคิดเด้เอาไว้ทีหลังเถอะตอนนี้สถานการณ์บนโลกมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นแล้ว
เหิมสถานการณ์ฉุกเฉินอะไรนะ
ตอนนี้บนโลกมีโรคระบาดร้ายแรงเกิดขึ้นพวกมนุษย์เรียกโรคนี้ว่าโรคหาวโรคระบาดนี่มันอันตรายมากถ้าพวกหัวหน้าบุกมาตอนนี้อาจจะเป็นอันตรายได้นะ
ฮะ ตายแล้วนี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะเนี่ย
คิดเด้
เจ้าคิดเด้รู้ว่ามีโรคอันตรายที่จะส่งภาพมาให้พวกเราดูอีกถ้าเกิดพวกเราติดเชื้อเข้าไปไม่จะเป็นยังไงกันล่ะเนี่ยตัดการสื่อสารนะบัดนาว
ครับผม
เดี๋ยว หัวหน้า ต้องเก็บตัวอย่างเชื้อโรคไปวิเคราะห์เชื้ออาจยังพอเหลืออยู่ในอนุบาลกุ๊กกิ๊กก็ได้
โรคประหลาดในอนุบาลกุ๊กกิ๊ก ฮัลโหลตอนนี้มีเชื้อโรคประหลาดในโรงเรียนอนุบาลกุ๊กกิ๊กครับ
หน่วยสวัสดิ์ปฏิบัติการกักเชื้อโรค
เย้ นี่มันตัวอะไรกัน
หน่วยปฏิบัติการกักเชื้อโรคเท่จังเท่จัง
ไปไหนกันเนี่ย เฮ้ยโอ้ เกิดอะไรเนี่ยทำอะไรกับเด็กๆไม่ได้นะผมเป็นครูให้ผมเข้าไป
เดี๋ยวเข้าสิคิดเด้ โอ้ คนมากันเยอะแยะเลย
โอ้ยมันเป็นโรคร้ายแรงจริงๆด้วย
จัดแถว ตัวตรงครับถ้ายังไม่ได้ตรวจโรคห้ามใครออกจากห้องนี้
ฮะโอ้ยังกันในหนังเลยเนาะฮ่าน่าตื่นเต้นลีเนาะแต่คงจะลีกว่านี้นะถ้าเราไม่ต้องมาเข้าแถวเซ็งแป๊กตรงนี้นะ นั่งมังอาปอง
ฮะ
จริงด้วยไปหาอาปองปองกันเถอะ
จับเด็กคนนั้นเอาไว้
เล่นไล่จับแล้วเหรอเล่น
เร็วเหลือเกินโอ้ย
อยู่แน่
เดี๋ยว
ไล่จับเปลี่ยนเป็นวิ่งเปรี้ยวแล้วเหรอ เดี๋ยวส่งให้ปอนอีกรอบนะ
ท่าเยอะเหลือเกิน เลิกได้อีกโอ้โห
ยา
ไป ไง
ได้แล้ว
เจ้าพวกมนุษย์ปล่อย
ไปเข้าแถวตรวจโรคซะเจ้าหนู
เจ้าหน้าที่ใจร้ายปล่อยอาคิดเล่เร็วนี้นะ
ใช่คนแก่ต้องไม่รังแกเด็กๆนะ
ไม่มีเจ้านี่พวกเราก็ตรวจเอาเชื้อโรคไปไม่ได้นะสิ
ไม่เดี๋ยวคิดเน่ติดโรคหาว
โรคหาว โรคอะไรของเธอ
ก็เชื้ออ้าปากหาวที่พวกนายก็ตามหาอยู่ตอนนี้ไงเล่า
เชื้ออ้าปากหาว
หมอหนึ่งเรียกทีมเกิดการเข้าใจผิดยกเลิกภารกิจย้ำยกเลิกภารกิจ <laughs> พวกเธอไม่เป็นอะไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
ดีแล้วดีแล้ว อ๋อปังปอนคิดเด้ไหนบอกว่าจะอยู่เฝ้าครูกิ๊กที่โรงพยาบาลไงล่ะ
ต้องขอโทษจริงๆนะคะที่ทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้นะคะ
แต่ครูกิ๊กหายดีก็เป็นข่าวดีที่สุดแล้วล่ะครับ
สรุปว่าหาวไม่ใช่โรคร้ายแรงจริงๆเหรอ
ก็ไม่ใช่นะสิจ้าคิดเด้แค่ครูหาวจน กรามค้างเท่านั้นเองนะจ๊ะ
หาวจนหุบปากไม่ได้เลย
ที่เราหาวกันก็เป็นพฤติกรรมปกติเป็นกลไกทางธรรมชาติอย่างหนึ่งเฉยๆจ้าแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์บางท่านบอกอีกนะจ๊ะว่ายิ่งเราหาวตามกันเร็วเท่าไหร่ก็แสดงว่าเรายิ่งสนิทกันมากเท่านั้นละจ้ะ แหม สองคนเนี้ยสนิทกันมากเลยนะเนี่ย
ท่าทางคิดเด้คงจะไม่รอดแล้วล่ะครับหัวหน้าโรคมันดูร้ายแรงขนาดนั้นน่ะ
ถ้าคิดเด้รอดกลับมาได้
หัวหน้าครับจะลงโทษคิดเด้ยังไงล่ะครับ
ไม่ใช่ คิดเด้อุตส่าห์ปฏิบัติภารกิจเสี่ยงตายขนาดนั้น ถ้ารอดกลับมาได้จะให้โอกาสกลับตัวกลับใจดูอีกสักครั้งหนึ่ง
คิดเด้
เฮ้ยเจ้าคิดเด้เจ้าคนทรยศ เดี๋ยวจะกล้าติดต่อกลับมาอีกเหรอ